และนี่คือกระบะนะครับตัวแคปยกสูงที่น่าใช้นะครับผมบอกนะว่าคันนี้นะครับ มีแค่คันเดียวเป็นตัวสูงและเป็นสีดำสภาพหล่อมากกริบมากนะครับคือกระบะเนี่ยเพิ่งเข้ามานะครับและก็คันนี้มีการตรวจสภาพแล้วสองร้อยเจ็ดสิบสี่รายการรถได้เกรด เอ ห้า ดาวพรีเมียมนะครับเป็นเกรดรถที่ท็อปสุดเลยนะครับคือสภาพเกรด A พรีเมียมคืออะไรนะครับคือรถที่นะครับสภาพคือยุงไม่ให้ไต่อะไรไม่ให้ตอมรถไม่มีชนไม่มีอุบัติเหตุนะครับแล้วก็ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำโครงสร้างตรวจผ่านนะครับ แสดงว่าคันนี้คุณจะได้รถที่สวยรถที่เดิมนะครับเป็นกระบะเดิมๆจริงๆนะครับ สภาพเดิมนะครับคือสภาพเทียบเคียงกับรถใหม่ป้ายแดงเลยนะครับ และผมบอกเลยว่าคันนี้ราคาถูกกว่าป้ายแดงเยอะนะครับสภาพสวยก็เยอะนะครับ คือเอาง่ายๆนะครับคันนี้ ใครได้ไปคือคุ้มนะครับและผ่อนผ่อนเบากว่าเยอะเลยนะครับผ่อนแค่ เก้าพัน นะครับเฉลี่ยนะครับวันละสามร้อยนะครับ ค่างวดตกวันละสามร้อยเท่านั้นนะครับ สภาพนี้รถแบบนี้นะครับคือผมบอกเลยนะว่า ยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับเป้ต้องเอาไปล้างสปาขัดสีอีกรอบหนึ่งให้ก่อนปล่อยให้ลูกค้าเช็คยงเช็คยางนะครับช่วงล่างระบบไฟห้องเครื่องทุกอย่างตรวจเช็คให้หมดเลยนะครับแล้วก็ต้องออกใบตรวจใบเซอร์ให้ด้วยนะครับเพราะว่ารถของเป้มีมีมาตรฐานพอนะครับ คันนี้นะครับสวยแค่ไหนเดี๋ยวมาดูกันนะครับด้านหน้านะครับตัวนี้คือด้านหน้าก็เรียกว่าโฉม Entry นะครับมันจะมี Entry Mid High นะครับ Entry คือตัวเริ่มต้นตัว Mid คือตัวกลางตัว High คือตัวท็อปนะครับแต่ตัวนี้เป็นตัวเริ่มต้นครับแต่สเปคแทบต่างแทบไม่ต่างกันเลยต่างแค่แม็กครับต่างแม็ก ต่างไฟตัดหมอกต่างกระจังหน้านะครับ ประมาณ สี่ห้า อย่างนะครับแต่ว่าเครื่องเหมือนกันไหมเครื่องเหมือนกันนะครับถ้าไม่ซีได้เรื่องออปชันนะครับการใช้งานผมบอกเลยว่าไม่ต่างกันเลยนะครับสภาพรถสวยมากนะครับสีดำด้วยนะครับสีดำหายากกว่านะครับ ปกติจะเจอพวกสีบรอนซ์ซะเยอะกว่านะครับแต่ไม่ใช่ใครหาอยู่นะกระบะสายลุยตัวสูงห้ามพลาดนะครับอ่ะมาดูด้านหน้ากัน ทะเบียนนะครับได้สองหกสามศูนย์นะครับ กันชนหน้าต่างๆเห็นไหมครับนี่ สภาพเดิมๆนะครับโลโก้โตโยต้าครับรู้อยู่แล้วว่าโตโยต้านะครับ ซ่อมง่ายอะไรหาหาได้ง่ายแล้วก็ค่า service ถูกนะครับอันนี้คือข้อดีที่คุณจะได้นะครับในแบรนด์โตโยต้าและสองครับซื้อไปวันนี้นะครับ พอเป็นมือสองอ่ะมันตกมาจากมือหนึ่งเยอะแล้วนะครับ พอไปขายมือสองในในราคามือสองอ่ะคือจะขาดทุนน้อยนะครับ หรือจะซื้อไปใช้งานก็ถือเป็นรถที่แบบใช้ไปห้าหกปีอ่ะ ราคามันลงเนาะลงลงน้อยอ่ะอ่ะทำให้ลูกเวลาคุณซื้อวันนี้ผมขายอยู่สี่เก้าเก้าใช่ไหม ขาย สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน นะครับใช้ไป สี่ห้า ปีราคาก็อาจจะตกไปก็อยู่ประมาณ สี่แสน เหมือนกันนะครับ สี่แสน กว่านะครับแต่ก็บอกเลยว่าขาดทุนไม่เยอะเท่าแบรนด์อื่นนะครับดังนั้นครับเป้คัดมาให้แล้วนะครับเป็นกระบะที่นะครับน่าใช้นะออปชั่นถือว่าครบเครื่องนะครับสมรรถนะถือว่าดีเลยนะครับอ่ะมาดูกันว่าสภาพเนี่ยไฟหน้านะครับเป้คงความเดิมครับโลโก้ Hilux นะครับ Hilux Revo นี่คือไฟหน้าแท้ นะครับไฟหน้าแท้แสดงว่าคันนี้คือรถไม่เปลี่ยนไม่ชนนะครับไม่เกิดอุบัติเหตุ สภาพสวยกริบเห็นไหมครับไฟหน้าเดิมนะครับ เนี่ย <coughs> รถเดิมนะครับฝากระโปรงสีสันผิวพรรณได้เดิมเหมือนกันนะครับฝากระโปรงจะเป็นสีดำและเกิดความเงานะครับเข้ากันหมดอันนี้คือเป็นฝาเดิมนะครับไม่เคยเปลี่ยนไม่เคยชน กระจกมองข้างซ้ายขวาเนี่ยจะเป็นตัวโครเมียมแล้วก็ไฟเลี้ยวตัวพร้อมนะครับ พับไฟฟ้านะครับได้พับไฟฟ้านะครับหูจับก็ไฟหูจับเนี่ยจะเป็นโครเมียมเหมือนกันนะครับกระจกรอบคันนะครับติดฟิล์มกรองแสง หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับมาให้ครบแล้วนะครับโลโก้โตโยต้า โตโยต้าแสดงว่ารถคันนี้รถเดิมนะครับไม่เปลี่ยนไม่ชนนะเปิดประตูดูประตูไม่มี เอส อาร์ ไม่มีตกนะครับ ซีซิลิโคนก็เดิมนะครับเนี่ยซีเดิมหมดเลย นะครับ ซีเดิมทั้งหมดเลย นะครับนี่สภาพเดิมนะครับแคปเปิดได้นะครับแคปเปิดได้ด้านในนะครับสภาพค่อนข้างใหม่นะครับสภาพค่อนข้างใหม่เลย ตัวเบาะสีสันผิวพรรณนะครับตัวนี้เป็นตัวพิงหลังเนาะเนี่ยยังใหม่กริบเลยนะครับดูว่ารถสวยไม่สวยใหม่ไม่ใหม่ดูเลยครับนี่ ลายไม่ล้มคมๆชัดๆแสดงว่านี่คือรถเดิมนะครับตัวถังบอดี้นะครับตัวนี้ให้ดูว่ารถน้ำท่วมจมน้ำมาหรือเปล่านะครับ ดูครับด้านในเห็นไหมเดิม นะครับเนี่ยเดิมๆสภาพสวยนะครับ แล้วก็ตัวเสาบีหัวนงหัวน็อตต่างๆก็เดิมหมดเลยนะครับนี่หัวน็อตเดิมเดิม เดิมเดิมนะครับประตูประตูไม่แกะไม่ไขตรงนี้เป็นกันเลยนะครับเนี่ยปกติทุกอย่างนะครับ กระจกใช้งานได้ปกตินะครับมาตรฐานนะ สภาพใหม่นะครับแล้วก็สติกเกอร์ตรงนี้นะครับมันเป็นสติกเกอร์ ที่ติดมาตั้งแต่ป้ายแดงนะครับ ถ้ารถมีทำสีอะไรพวกนี้มันจะมันจะหายไปนะครับตรงนี้นะ มันจะหายไปหรือมีรอยแกะรอยไขมาติดใหม่มันจะไม่เนียนแบบนี้นะครับเนี่ยอันนี้คือเดิมนะครับ โครงสร้างดูและดูไหมนะครับพี่ดูเลยครับนี่สีเห็นไหมครับชั้นสีเท่ากันเงาเงาเดิมๆนะครับหัวตรงน็อตเดิมแบบนี้เนี่ยครับรถสวยเดิมนะครับเม็ดอาร์คสปอตเนี่ยครับชัดๆคมๆได้รถเดิมสภาพสวย นะครับ สภาพสวยนะ ฮะ นะครับได้สภาพเดิม ส่วนเล่มรถมีไหมมีนะครับรถเป้ส่วนใหญ่จะเป็นหนึ่งมือสองมือเท่านั้นนะครับ หนึ่งมือสองมือสามมือถ้ารถห้าหกมืออ่ะมันจะเป็นรถพวกอ่าลูกค้ามาขายรถบ้านอย่างเงี้ยเอามาขายให้นะครับ มันจะเป็นอย่างนั้นนะครับแต่ส่วนใหญ่รถเป้มันหนึ่งมือสองมือเท่านั้นแหละครับเนี่ยเห็นไหมรถมือเดียวนะครับมาจาก Toyota Leasing รถมือเดียวนะครับ ภาษีพรบไม่ต้องห่วงอันนี้ของเก่าและของใหม่ต่อให้หมดแล้วนะครับต่อให้หมดไม่มีขาดนะครับเล่มมีพร้อมโอนนะครับ เล่มนะครับลูกค้าจะเอาแบบได้เล่มเลยหรือจะเอาแบบรอ เจ็ดถึงสิบ วันก็ได้ครับมีแบบมีทั้งสองแบบนะกรณีซื้อสดนะครับ แต่ถ้าจัดไฟแนนซ์นะครับคุณขับไปเลยครับขับฟรีสี่สิบห้าวันแล้วค่อยนะครับผ่อนนะขับไปเกือบสองเดือนอ่ะแล้วพี่ค่อยผ่อนเอานะครับ ส่วนเบาะด้านในนะครับลายคมๆชัดๆแบบนี้เนี่ยครับเดิม เห็นไหมครับนี่เดิมนะ หัวเกียร์ต่างๆก็เดิมนะครับแล้วก็ในเรื่องของพวกอ่าเรียกว่า เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม Bluetooth มีครบจอทัชสกรีนนะครับคอนโซลสภาพค่อนข้างใหม่มาก นะครับค่อนข้างใหม่มากเลยนะครับ สภาพสวยนะครับ ส่วนตัวเบาะต่างๆก็สภาพเดิมนะครับสีสันผิวพรรณนะครับไม่ยับไม่ยู่ไม่ย่นเนี่ยครับ ส่วนใหญ่นั่งคนเดียวนะคันนี้นะครับ ส่วนใหญ่นั่งคนเดียวนะครับดูตะเข็บรอยต่อทุกอย่างเนี่ยอันนี้คือบอกเลยว่าสภาพรถถือว่าใช้งานถนอมนะครับ ใช้งานถือว่าถนอมเลยนะครับประตูนะครับนี่นะปิดปกตินะครับ บันไดข้างบันไดเหยียบเป็นสีดำด้านเดิมนะครับ แล้วก็พวกเฟรมนะนี่ครับเฟรมเดิมหมดเลย นะครับเฟรมรถเดิมส่วนแม็กเขาจะเป็นแม็กแท้ขอบสิบเจ็ดยางปียี่สิบสามเพิ่งเปลี่ยนมาให้นะครับยางปียี่สิบสามดอกยางใหม่นะครับ ยางใหม่สภาพสวยแล้วแล้วก็ไฟท้ายนะครับ ไฟท้ายเป็นแบบ แอล อี ดี นะครับไฟท้ายแบบใหม่นะ ไฟท้ายแบบใหม่ นะครับสภาพรถเดิมสภาพรถสวย นะครับ อ่ะเดิม นะครับ ส่วนตัวแม็กไลเนอร์ก็สภาพค่อนข้างสวยเลยนะครับไม่ค่อยมีริ้วรอยเท่าไหร่แสดงว่ารถคันนี้ก็ถือว่าใช้งานถนอมดีนะครับตะเข็บท้ายซ้ายขวาเดิมๆไม่แตกไม่อ้าไม่ร้าวนี่ครับ เดิมๆนะครับ คือเป้ขายรถเนาะทุกคันนะครับผมบอกนะว่าสไตล์ช่างนะครับรีวิวให้ดูนะครับลึกๆแบบนี้นะครับเจาะรายละเอียดทั้งหมดนะครับให้ลูกค้าเห็นเลยว่าตะเข็บเดิมไหมมีชนมาหรือเปล่านะครับให้ลูกค้าดูคลิปจบสามารถจะตัดสินใจซื้อได้เลยนะครับ ตะเข็บไม่นะตัวเนี้ยด้านท้ายมันจะมีตัวนี่ครับ ซี แอล ซี อาร์ อยู่นะครับอันนี้แสงแดดมันส่องมันจะมองไม่ค่อยชัดนะครับเนี่ยเห็นไหม สีเป็นสีดำด้วยมันกลมกลืนใหญ่เลยนะครับ เห็นไหม ซี แอล อยู่ครบ ซี อาร์ อยู่ครบนะครับสภาพเดิมนะอย่างเงี้ยนะครับ แสดงว่ารถเดิมนะครับซีลท้ายเดิมไม่แตกไม่อ้าไม่ร้าวนี่ครับซีลก็เดิมเหมือนกัน นี่ครับ เห็นไหมว่ารถเดิม นะครับ แล้วก็จะมีเรียกว่าใบรับรถเนาะเป็นใบตรวจรถอ่ะให้ด้วยนะครับถ้าคุณต้องการนะเดี๋ยวไปจัดการให้นะครับกันชนท้ายใส่มาให้ครบนะครับ ตัวสูงจะมีกันชนท้ายทุกคันนะครับนอกจากจะเป็นรถเอาไปแต่งแค่นั้นเองนะครับ แต่ถ้าเป็นตัวเตี้ยจะไม่ค่อยมีนะครับตัวเตี้ยส่วนใหญ่ไม่ค่อยมีอยู่แล้วนะครับส่วนช่วงล่างครับเป้ให้ดูนะนี่เดิมๆนะลูกหมากเดิมแท้รอยมาร์กอยู่ครบแล้วก็ตัวเห็นไหมครับมันจะเป็นสติกเกอร์นะครับบาร์โค้ดเดิมจากโรงงานเนี่ยอยู่ครบหมดเลยนะครับ คือถ้าไปหาคลิปไอ้ที่เป็นลายผลิตของรถโตโยต้าได้นะผมบอกเลยว่า ส่วนใหญ่เขาใช้เป็นระบบไฮดรอลิกหมดเลยไม่ค่อยใช้ไฟฟ้านะครับเนี่ยสภาพเดิม ส่วนช่วงล่างนะครับได้สภาพเดิมนะช่วงล่างเดิมนะครับไฟท้ายเดิมสีสันผิวพรรณได้เดิมเหมือนกันนะครับ สภาพสีสันบอกเลยว่าสวยมากนะครับเป็นรถที่สวยและก็ คือเนี่ยครับคงความเดิมนะครับ เฟรมต่างๆนะเฟรมเดิมนะครับมันจะมีเลขเฟรมอยู่ตรงนี้นะครับ ทะเบียนเนี่ยไอ้เลขในเล่มอ่ะมันจะมีบอกนะครับเลขเฟรมเดิมไหมนะครับ เก้าหนึ่งแปดสี่ห้าอ่าจำไว้นะครับเดี๋ยวเป้พาไปดูตรงแผ่นเพจนะว่าเดิมตรงกันหรือเปล่านะครับแผ่นเพจอยู่หน้าเครื่องเดี๋ยวดูด้านในก่อนแล้วพาไปดูนะครับ คือถ้าตรงอ่ะอ่ะคุณซื้อ confirm ซื้อได้เลยโทรมาได้เลยนะครับ พวงมาลัย multifunction นะครับเป็น full option เลยรับสายวางสายได้แต่ดังๆแอร์แบ็กครบๆนะครับเครื่องฟิตสตาร์ทติดง่าย นี่ครับบิดสตาร์ทง่ายแบบนี้นี่คือเกียร์ออโต้นะครับสตาร์ทปุ๊บติดปั๊บ นะครับ จอ touch screen นะครับไมล์แสนสามเนี่ยครับเดิมๆรอบเครื่องไม่สวิงนะครับคือถ้ารถไม่ดีอ่ะผมไม่ขายอยู่แล้วครับเสียชื่อนะครับเป้ไม่ขายอยู่แล้วนะครับไปขอลูกค้าประวัติดีเคดีนะครับโทรมาได้เลยนะครับ เปิดดูประตูนะครับนี่บาร์โค้ดบาร์โค้ดยังอยู่ครบเลยนะครับเนี่ยเดิมๆแท้โรงงานนะครับ ไม่เปลี่ยนไม่ชนนะครับสภาพนี้ซื้อได้ครับพี่บอกเลยว่าซื้อได้ทุกจังหวัด หัวนงหัวน็อตเดิม นะครับนี่สภาพเดิม ใครที่หารถกำลังตัดสินใจอยู่นะครับก็กดติดตามนะครับกดติดตามกดไลค์กดแชร์ไว้ได้เลยนะครับโทรหาเป้มาพร้อมมีโปรให้ด้วยนะครับบอกว่าเอาเป็นโปรอะไรดีโปรขับฟรีสี่สิบห้าวันแล้วกันเดี๋ยวเป้จะได้ล็อกโปรไว้ให้นะครับจอ touch screen ครับ อ่าเดี๋ยวลองวิทยุดูเครื่องเสียงนะ เอฟ เอ็ม touch screen เนี่ย ได้หมดนะครับได้หมดเลยใช้งานได้หมดครบ
ทำทำงานหนักไปหน่อย
อ๋อ โอ้นี่นี่นะพอแกะถัดไปก็
อ่า เนี่ยครับอ่าโอเคประมาณนี้นะครับ บลูทูธบลูทูธมี ยู เอส บี ชาร์จได้นะครับ แล้วก็ตัวแอร์ปรับได้สี่ระดับความเย็นเลยนะครับแอร์เย็นฉ่ำนะ แล้วเกียร์เป็นเกียร์แบบ ออโต้นะครับมีโหมด manual ให้ด้วยนะครับนี่โหมด manual ก็มีตบมาขวาเป็น manual ตบซ้ายเป็นออโต้ปกตินะครับขึ้นเขาลงห้วยบรรทุกหนักใช้งานได้ทั้งหมดเป็นโหมดนี้นะครับ คือเป้สอนใช้งานทั้งหมดนะครับ แล้วก็ตัวโหมดขับขี่นะ Eco ก็มีมี Power ก็มีนะครับมันจะเป็นโหมดเรียกว่าเอาไว้ใช้ประหยัดน้ำมันเนาะกับโหมดแรงๆนี่เห็นไหมครับมันจะขึ้นตรงนี้ Power Mode โหมดธรรมดาโหมด Eco มีทั้งหมดสามระบบครับในกล่องเดียวนะบอกผมบอกเลยว่าเป็น three in one เลยนะครับไฮไลท์เลยนะสภาพถือว่าคุ้มถือว่าสวยนะครับพวงมาลัยนะครับก็ปรับระดับได้แบบนี้นะครับเนี่ยได้หมดเลยแบบนี้นะครับ อ่ะคราวนี้เดี๋ยวเดี๋ยวไปดูนะครับ เบรกมือ manual เนาะ แล้วก็ไปดูกันในส่วนของของห้องเครื่องครับมา เปิดฝาหน้าเครื่องแล้วพาไปดูนะครับ ก็ถ่ายให้ดูนะครับประมาณนี้นะครับด้านเครื่องเป็นยังไงอ้าวมาดูกัน ฝากระโปรงเดิมเครื่องเดิมนะครับการันตีให้เลยเครื่องไม่เปลี่ยนนะครับเครื่องไม่เปลี่ยนแผ่นเพจเดิมฝาเดิมนะครับแล้วดูยังไงอ่ะมาดูนะครับเมื่อกี้จำได้ไหมเลขเฟรมบอกว่าอะไรครับนี่ เลขเฟรมอยู่นี่ครับ หนึ่งแปดสี่ห้าเห็นไหมครับ หนึ่งแปดสี่ห้าเดิมนะตรงนะครับไม่มีไม่มีแกะไม่มีขายไม่มีชนนี่ครับเดิมๆคันหน้าเดิม นะครับไม่แตกไม่อ้าไม่ร้าวเนี่ยเดิมทั้งหมดเลย นะครับโครงสร้างรถเดิมไฟหน้าของแท้ นะครับ สภาพสวยสภาพเดิมนะครับแก้มเดิมแล้วก็นี่ครับที่บอกว่าฝาเดิมไม่เปลี่ยนคือฝามันต้องมีตาปั๊มโตโยต้าอยู่นี่ครับของเดิมแน่นอนเครื่องไม่มีรอยแกะรอยไขเลยนะครับ เนี่ยสภาพเดิมแก้มเดิมนะครับ แล้วก็ นี่ด้านในเดิมๆนะครับ อ่าสภาพเดิมนะครับเอาคันเอาเป็นว่าคันนี้ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน คุณซื้อแล้วครบจบนะครับรถคุ้มๆเลยคันนี้นะครับแถมนะครับ อ่า warranty ทั้งศูนย์ให้นะฟรีหนึ่งปีนะครับสนใจโทรมาได้ อ่าทุกท่านในสนใจติดต่อเขาไปได้เลยเบอร์ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด แปด เก้า สี่ แปด สี่ แปดครับ รีโวสวยแคปออโต้นะครับ เบอร์นี้เบอร์เดียวไปทั้งเบอร์เลยไปทั้งไลน์นะครับเป้เพชรยนต์ครับติดต่อมาได้เลยขายยี่สิบหกปีแล้วนะครับรถเกรดเอมาตรฐานนะครับมีมากกว่าสี่ร้อยคัน คัดสภาพสวยแบบนี้มาให้นะครับสนใจโทรมาได้เลยพร้อมโปรของแถมครับ